วิชาภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เราจะมาทำงานนะคะในแบบฝึก Extra เล่มสีขาวหน้า 38 39 กันนะคะ โดยหน้า 38 39 ที่เราจะทำในวันนี้นะคะ จะเป็นการฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ เพื่อไปสู่การ revision แล้วก็ assessment นะคะ การทบทวนบทเรียนครั้งสุดท้าย แล้วก็การเก็บคะแนนท้ายบทในชั่วโมงต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้ที่เราจะนำมาใช้ทำงาน 2 หน้าในวันนี้ก็คือความรู้จากในหนังสือเล่มสีเขียวนะคะ ที่เราได้เรียนไปแล้ว ทั้งเรื่อง story นะคะ ทั้งใน story หน้า 44 45 แล้วก็เรื่องของ Jack Michaels ที่ครูอ้อมเคยเปิดคลิปบทสัมภาษณ์ของเขา แล้วก็เราได้เติมคำเล็กๆ น้อยๆ ไปในหน้า 43 ของหนังสือไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆ กัน โดยที่นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเปิดหนังสือทั้งสองเล่มนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มที่ข้อที่ 10 กันเลย ข้อที่ 10 ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า read and answer the questions ให้อ่านแล้วก็ตอบคำถาม โดยคำถามทั้ง 4 ข้อนี้นะคะ ก็คือคำถามที่มาจากเนื้อเรื่องใน Student's Book หรือว่าหนังสือของเรานั่นแหละนะคะ คำถามข้อที่ 1 เขาถามว่า What time does the bus come? รถประจำทางเนี่ยมาเวลาเท่าไหร่นะคะ เวลาอะไรที่รถประจำทางมานะคะ แปลได้หลายแบบนะคะ คำตอบก็คือ 8 o'clock รถประจำทางจะมาเมื่อเวลา 8 นาฬิกานะคะ การที่รถประจำทางนะคะมาเวลาเดิมซ้ำๆทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะ เป็นกิจจนเป็นกิจวัตรประจำวัน <coughs> จนเป็นกิจวัตรเดิมๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้ประโยค present simple tense ในการบอกเล่านะคะ คำตอบมาจากหนังสือหน้า 44 ภาพที่ 2 ค่ะ ตรงนี้นะคะ ออสการ์เป็นคนพูดประโยคนี้นะคะ ที่ขีดเส้นใต้สีน้ำเงินเอาไว้นะคะ The bus comes at 8 o'clock ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 เขาถามว่า What does Oscar play with Tom on Saturdays? อะไรที่ออสการ์เล่นกับทอมทุกๆวันเสาร์คำตอบก็คือบาสเกตบอลนะคะคำตอบอยู่ในหน้า 44 ภาพที่ 4 นะคะ พี่สาวเขาเป็นคนพูดนะคะ On Saturdays he plays basketball with Tom ตรงนี้ที่ขีดเส้นใต้สีน้ำเงินนะคะ ต่อไปภาพที่ 3 ค่ะ What time ขอโทษค่ะ คำถามข้อที่ 3 นะคะ What time does Jack Michaels get up? เขาถามว่าแจ็คไมเคิลตื่นนอนหรือว่าลุกออกจากที่นอนเวลาเท่าไหร่นะคะคำตอบก็คือ 6 o'clock คำตอบมาจากตรงไหน มาจากหน้า 45 ภาพที่ 7 นะคะ ตรงนี้นะคะแจ็คไมเคิลเขาเป็นคนบอกกิจวัตรประจำวันของตัวเขาเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 What does Jack Michaels play every day?
เขาถามว่าอะไรที่แจ็คไมเคิลเล่นทุกๆวัน คำตอบก็คือบาสเกตบอลนั่นเองนะคะ คำตอบอยู่ในคำตอบนะคะมาจากภาพที่ 7 เหมือนเดิมนะคะ เป็นคำถามที่นักข่าวสัมภาษณ์แจ็คไมเคิลนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนสามารถคัดลอกคำตอบของคุณครูนะคะ ลงไปในแบบฝึกของนักเรียนได้เลยนะคะ โดยนักเรียนจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ หรือนักเรียนจะเขียนพิมพ์เล็กแบบในหน้าจอของคุณครูก็ได้นะคะสำคัญอยู่ตรงที่ว่าคำไหนที่คุณครูเว้นวรรคนักเรียนก็ควรจะเว้นวรรคด้วยนะคะ ส่วนคำว่า o'clock ซึ่งมันมีเครื่องหมาย apostrophe ตรงนี้นะคะ จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีเว้นวรรคนะคะนักเรียน นักเรียนอาจจะเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่ เวลาเราเขียนเนี่ยไม่เป็นไร แต่ครูอ้อมบอกไว้เผื่อว่าอนาคตเราจะต้องพิมพ์คำตอบที่มีคำว่า o'clock ลงไปในข้อสอบนะคะ เราจะไม่เว้นวรรคนะคะ เวลาเราเขียน เวลาเราพิมพ์ตัว O นะคะ ตามด้วยเครื่องหมาย apostrophe ไปเลย โดยไม่มีการเว้นวรรคนะคะ แล้วก็ตามด้วย clock โดยไม่มีเว้นวรรคนะคะ ถ้านักเรียนจะคัดลอกคำตอบของคุณครูลงไปนะคะ นักเรียนสามารถ stop ตรงวิดีโอของคุณครูตอนนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 11 นะคะ ข้อที่ 11 ให้ read and match ให้อ่านประโยคคำพูดนะคะ แล้วก็ให้จับคู่ประโยคคำพูดต่อไปนี้ให้ตรงกับรูปภาพนั่นเองนะคะ ในของนักเรียนจะไม่มีช่องให้ใส่ ในของนักเรียนเนี่ยจะเป็นการโยงเส้นไปเลย ซึ่งข้อที่ 1 เขาเฉลยไปแล้วว่าคำพูดที่ 1 ตรงกับภาพ C เป็นของภาพ C นั่นเองนะคะ เขาถามว่า Do you want breakfast?
Do you want breakfast?
เป็นเสียงของคุณแม่ที่ตะโกนขึ้นไปถามออสการ์ว่าต้องการจะรับประทานอาหารเช้าไหม ต้องการอาหารเช้าไหมนะคะ ต่อไปคำพูดที่ 2 ค่ะ
He doesn't go to school on Saturdays.
เขาไม่ได้ไปโรงเรียนทุกวันเสาร์ ซึ่งประโยคคำพูดนี้เป็นประโยคที่พี่สาวของออสการ์เป็นคนพูดนะคะ โยงเส้นไปหาภาพ A นะคะ และคำพูดสุดท้ายค่ะ
Do you play basketball every day?
คุณเล่นบาสเกตบอลทุกวันเลยเหรอ นะคะ เป็นคำพูดของนักข่าวที่สัมภาษณ์แจ็คไมเคิล ซึ่งคำพูดที่ 3 เนี่ยตรงกับภาพ B นั่นเอง นักเรียนก็โยงเส้นของนักเรียนในแบบฝึกของนักเรียนได้เลยนะคะ เราจะไปต่อกันที่ข้อ 12 เลย ข้อ 12 คำสั่งเขาให้ draw the times ให้วาดเวลานะคะ วาดเวลายังไงดูจากประโยคคำถาม ข้อ 1 เขาถามว่า What time does the bus come? ซึ่งมันเป็นคำถามเดียวกับข้อที่ 10 ค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนตอบข้อที่ 10 ไปแล้วนักเรียนก็เอาคำตอบจากข้อที่ 10 นั่นแหละ มาวาดรูปเวลานะคะ วาดรูปเวลานักเรียนก็คือจะต้องวาดเข็มสั้นกับเข็มยาวของนาฬิกานั่นเองนะคะคำว่าคำตอบข้อที่ 10 เนี่ยของคำถามเนี้ยนะคะก็คือ 8 o'clock ใช่ไหมคะคำว่า o'clock ครูอ้อมบอกไปแล้วว่าคำว่า o'clock ครูอ้อมบอกไปแล้วว่า เข็มยาวที่บอกนาทีจะต้องชี้ที่เลข 12 เท่านั้นนะคะ จะต้องไม่บอกนาทีอย่างอื่นนะคะ ส่วนเข็มสั้นก็จะชี้ตามคำศัพท์ตัวเลขก็คือ 8 ก็คือ 8 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 What time does Jack Michaels get up? เวลาเท่าไหร่ที่แจ็คไมเคิลตื่นนอนหรือว่าลุกออกจากที่นอน คำตอบของประโยคนี้ของคำถามนี้นะคะ อยู่ในข้อที่ 3 จากข้อ 10 ใหญ่นะคะ ก็คือ 6 o'clock นั่นเองนะคะ บอกแล้วนะคะ o'clock เข็มยาวเข็มนาทีจะต้องชี้ที่ 12 นาฬิกาตรง 12 เลข 12 เท่านั้นนะคะ เป็นการบอกว่า 6 โมงตรงนะคะ 6 นาฬิกานั่นเองนะคะ จะต้องให้เข็มยาวชี้เลข 12 เท่านั้น ส่วนเข็มสั้นชี้ตามคำศัพท์ตัวเลขนะคะ เรียบร้อย ต่อไปหน้า 39 ค่ะ หน้า 39 นะคะ เป็นเรื่องของแจ็คไมเคิลส์นักบาสเกตบอลของเรานะคะ ข้อ 13 คำสั่งเขาให้ read and put a tick or a cross อ่านแล้วให้เลือกเติมนะคะ ของคุณครูเป็น put นะคะ ให้เลือกเติม a tick ก็คือเครื่องหมายขีดถูก หรือ a cross ก็คือเครื่องหมายกากบาทนะคะ อันนี้บอกเป็นความรู้เพิ่มเติมไปว่า กากบาทตรงนี้เราเรียกว่า a cross นะคะ เครื่องหมายบวกที่นักเรียนเห็นในรถพยาบาล เห็นที่โรงพยาบาล หรือว่าเครื่องหมายของสภากาชาดนะคะ เครื่องหมายบวกของสภากาชาด อันนั้นเขาก็เรียกว่าเครื่องหมายกากบาทเหมือนกันนะคะ เขาก็เรียกว่า a cross เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราจะต้องเปรียบเทียบนะคะ ประโยคที่โจทย์ให้มาซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของแจ็คไมเคิลส์เนี่ยนะคะ ว่ามันตรงกับคำตอบแต่ละข้อข้อ 1 ถึงข้อ 6 ไหม ข้อไหนตรงก็ใส่ขีดถูก ข้อไหนไม่ตรงก็ใส่กากบาทนะคะ
Jack Michaels is my favourite basketball player. He gets up at 6 o'clock every morning. He swims in the pool at 7 o'clock. He has breakfast at 8 o'clock. He has lunch at 1 o'clock and dinner at 7 o'clock.
Then he plays basketball from 8 o'clock to 10 o'clock in the evening. He goes to bed at 11 o'clock. I like Jack Michaels. He's a great basketball player.
ครูอ้อมจะแปลให้ฟังก่อนนะคะ ประโยคแต่ละประโยค อันนี้เขาทำให้เราเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมลูก ก็คือเขาให้จุด full stop นะคะ แล้วเขาก็ให้หนึ่งประโยคต่อหนึ่งบรรทัดเลยทำให้เราเห็นชัดเจนว่าเนื้อเรื่องหรือว่าบทอ่านนี้มีทั้งหมดกี่ประโยคใช่ไหมคะ เห็นชัดเจนเลยเนาะ ประโยคที่1นะคะเขาบอกว่า Jack Michaels เนี่ยคือนักบาสเกตบอลคนโปรดของฉันนะคะ เขาตื่นนอนเขาในที่นี้หมายถึงใคร หมายถึงคนพูดหรือหมายถึงแจ็คไมเคิลส์ he ตรงนี้หมายถึงแจ็คไมเคิลส์นะคะ เขาตื่นนอนเมื่อเวลา 6 นาฬิกาทุกเช้านะคะ เขาว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเมื่อเวลา 7 นาฬิกา เขารับประทานอาหารเช้าเมื่อเวลา 8 นาฬิกา เขาทานอาหารกลางวันเมื่อเวลา 1 นาฬิกา และอาหารค่ำเมื่อเวลา 7 นาฬิกา หลังจากนั้นเขาเล่นบาสเกตบอลตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 10 นาฬิกาในช่วงค่ำ เขาเข้านอน goes to bed เข้านอนเมื่อเวลา 11 นาฬิกา ฉันชอบแจ็คไมเคิลส์ เขาเป็นนักบาสเกตบอลที่ยอดเยี่ยม a great แปลว่ายอดเยี่ยมนะคะ เขาเป็นนักบาสเกตบอลที่ยอดเยี่ยม ทีนี้เราได้ฟังโจทย์ไปแล้ว เรามาเปรียบเทียบว่าคำตอบที่เขาให้มาถูกหรือผิดนะคะ ข้อที่ 1 เขาเฉลยไปแล้ว He gets up at 6 o'clock every morning นะคะ เขาตื่นนอนเมื่อเวลา 6 นาฬิกาเขาบอกว่าถูกต้อง อ่ะ เจอหรือยัง เห็นชัดเจน เพราะว่าเขาแบ่งประโยคละ 1 บรรทัดให้แล้ว เหมือนที่คุณครูบอกเปรียบเทียบได้ง่ายชัดเจนนะคะ ข้อ 1 ถูกต้องตรงกับที่โจทย์ให้มานะคะ ตื่นนอน 6 นาฬิกาทุกเช้านะคะ ต่อไปข้อ 2 He swims in the lake at 7 o'clock เขาว่ายน้ำใน lake ตรงนี้แปลว่าทะเลสาบ เมื่อเวลา 7 นาฬิกา ถูกหรือไม่ถูก ไม่ถูกนะคะ ไม่ตรงนะคะ จริงๆ แล้วโจทย์บอกว่า จริงๆ แล้วเรื่องของ จริงๆ แล้วแจ็คไมเคิลเนี่ยเขาว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเวลา 7 นาฬิกานะคะ เวลาเนี่ยถูกแต่สถานที่ไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ผิดนะคะ ต่อไปข้อ 3 He has breakfast at 8 o'clock เขารับประทานอาหารเช้าเมื่อเวลา 8 นาฬิกา ตรงไหมเอ่ย He has breakfast at 8 o'clock ข้อนี้ถูกนะคะ ถูกนะ ตรงกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ He has lunch at 1 o'clock เขาทานอาหารกลางวันเมื่อเวลา 1 นาฬิกา ถูกไหมคะ ดูได้ชัดเจน ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ 5 He has dinner At 8 o'clock. เขาทานอาหารค่ำเมื่อ 8 นาฬิกา ไม่ถูกเพราะว่าจริงๆ แล้วแจ็คไมเคิลทานอาหารค่ำเมื่อเวลา 7 นาฬิกานะคะ ข้อนี้ผิดนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ He plays basketball and then he goes to bed. เขาเล่นบาสเกตบอลก่อนแล้วเขาก็ถึงจะเข้านอน ถูกไหม ถูกคำตอบอยู่ในนี้นะคะ ที่ขีดเส้นใต้เอาไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ เรียบร้อยจบไปแล้วทั้ง 2 หน้า 38 และ 39 นะคะ งานในวันนี้อย่างที่ครูบอกไปต้นคลิปว่า เป็นการฝึกนะคะ การใช้ภาษาอังกฤษของนักเรียนเป็นการฝึก skimming and scanning นะคะ ก็คือฝึกหาคำตอบจากเนื้อเรื่อง ฝึกหาคำตอบจากสิ่งที่เราอ่าน สิ่งที่เราดู สิ่งที่เราฟังไปนะคะ เพราะฉะนั้นงานวันนี้นะคะ ไม่ใช่ homework ไม่ใช่ assignment นะคะ ไม่ต้องส่งมาให้ครูทางไลน์นะคะทำแล้วก็ฝึกฝนเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะเอาไปใช้ทำงานในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ